สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำ เป็นมีดเทพสัตตานะครับ เป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม อยู่ที่ชัยนาทนะครับ มาให้ทุกคนได้ ดูความงดงามกันนะครับ ก็ทั้งสองเล่มนี้นะครับ เป็นมีดที่ ได้มาจาก ชาวบ้าน แถวแถวข้างๆวัด โฆสิตารามเลยนะครับ ก็มีความ งดงามแล้วก็มีขนาดที่แตกต่างกัน อย่างชัดเจนนะครับ รูปแบบลักษณะก็มีความ ที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันนะครับ แต่ก็เป็นมีดแท้ทันยุคทั้งคู่แน่นอน เดี๋ยวขอเริ่มจากด้ามไม้ฝักไม้ก่อนนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้ก็จะความยาว 12 นิ้ว เฉพาะใบมีดก็จะ 7 นิ้วนะครับ เป็นมีดที่สวยมากอีกเล่มหนึ่ง ลายก็ ลายหน้าเกี้ยวนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ใบเขาจะทำมาจากเหล็กขาวนะครับ เหล็กขาวเกรดสูงคุณภาพดีมากๆเลย มีดเล่มนี้สภาพดีสุดๆเลยครับ ข้างหลังก็จะเป็น ยันคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็มีตัวอุสลักไว้ด้วย ตัวอุมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ลายหน้าเกี้ยวสวยงามมากๆเลย การรัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ ตรงข้างเขาก็สวยแน่นดี ท่านใดชื่นชอบสนใจมีดหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่2เล่มเท่านั้นเอง ก็ลองดูนะครับ สวยมากๆเลย หายากนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อกวย รู้สึกว่าจะไม่ค่อย ออกวัตถุมงคลประเภทมีดหมอมาสักเท่าไหร่นะครับ ถึงหาได้ก็จะเล่นราคากันค่อนข้างสูง แต่ที่ผมนำมาเสนอให้ทุกท่านดูนี่ก็ ราคายังถือว่าพอแบ่งปันนะครับ ฝักไม้ก็จะเป็นเชือกไนล่อนแบบโบราณนะครับ รัดไว้ก็จะเห็น ลักษณะแบบนี้อยู่ทั้ง หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งเลยนะครับ รัดไว้เพื่อให้ฝักเขาแน่น เก่าๆเดิมๆนะครับ สวยงามมากเลย แล้วก็อีกเล่มนึงนะครับ เล่มนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน เป็น ขนาดสาลิกา ไม่ใช่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นขนาด ปากกาและเพราะว่าเขา เลย3นิ้วครึ่งมาแล้วนะครับ ความยาวอยู่ที่4นิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็จะอยู่ที่ประมาณ2นิ้ว นะครับ จะใหญ่กว่าสาลิกามานิดนึง ใหญ่แล้วก็ยาวกว่านิดนึงนะครับ ก็เป็นมีดสองกษัตริย์นาคเงินนะครับ คล้ายๆกับหลวงพ่อเดิมเลย ที่เหน็บกระเป๋าเสื้อตรงนี้ทำมาจากนาคนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นด้ามงาฝักงานะครับ แหมเงินนะครับ กันเงินสวยงามมากเลย มองเผินๆอาจจะรู้สึก ถึงความคล้ายคลึงกันกับหลวง พ่อเดิมนะครับ แต่พอมาดู ข้างในใบมีดแล้วจะเห็นเลยครับว่า เป็นลักษณะลวดลายของ หลวงพ่อกวยนะครับ เป็นฝีมือช่างแถว วัดหลวงพ่อกวย จะไม่ใช่ ลวดลายแล้วก็ลักษณะมีดเหมือนหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ เป็นเหล็กขาวเหมือนกัน แล้วก็มีการสลักลวดลายโตอุ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็คาถาของเขา ซึ่งก็สวยงามเหมือนกันนะครับ หายากมาก มีแค่เล่มเดียวนะครับ ที่เป็นด้ามงาฝักงาหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ใครชื่นชอบสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลย มีสวยๆนะครับ แท้ๆถึงๆเลย งดงามสวยงามมากๆ ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ หาดูยากนะครับ ด้ามงาฝักงาแบบนี้ คลังก็แน่นแห้งเก่าดีนะครับ พุทธคุณดีอยู่แล้ว ก็นำมาให้ชมกัน2เล่มนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้า มีข้อสงสัยอะไรก็ สามารถถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลย หรือถ้าอยากรู้ราคาอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ